ไปทางหน้านู้นงานงานอยู่ทางนู้น
ไม่ช่วยแล้วนะ
เออมานี่
โอ้ยอีนี่จิมึงนะจะบอกเจ๊จุกเจ๊หนอเดี๋ยวนายมโนดเลยนะ
ไปงานทางนู้นงานอยู่ทางนู้น
ไม่ใช่งานฉันเลยนะ
แล้ว
ให้ไปไปช่วยกันยก
กูจะบอก จะบอกพระสงฆ์ให้เทศในวัด
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นงานทางนู้น งานไปทางนู้น
เดี๋ยวเจ๊พระสงฆ์บอกให้ยกขี้วัวก่อนแล้ว
เดี๋ยวไปยกที่วัวก่อนเร็วพระสงฆ์สั่ง
โอ้ย ใช้กูกันอย่างนี้นะ
ไปส่งช่วยช่วยเขาก่อน
อีนี่นะ ชีวิตจริงนะกูจะบอกให้พี่โนตแอบยิงอีนี่
เออไป เออช่วยกันไป
อืม
ไปไปส่ง
มึงมาใช้กันเลยมึงทำไม่ทำหรอ
ไปดิไปดิไปดิ
ป้าเขาทำกันทุกคน
โอ้ย
ยกก่อนทำทุกคน
ป้าช่วยกันหน่อย
ขอเปลี่ยนกันช่วยก่อนช่วยกันก่อนอ้าวใส่ให้
เฮ้ย
ใส่ให้ป้านิดเดียวเดี๋ยวใส่ป้านิด
นิด
มา
เดียว
เดียวนิดเดียว
ยกอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
อ่า
ช่วยกันทำงานป้า
นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์เนน
อ้าวอ้าว ป้ายกให้เขาดูก่อนเดี๋ยวเขาหาเราเราไม่เก่งจริง
เจ๊ เอาน้อยไปเปล่า
นี่มึงใช้กูให้ตายเร็วกูเลยนะ
ป้ายกเลย เออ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 
อ่ะ
เดี๋ยวกูจะ
เออ
อ่า
ตรวจบอกกับป้าเลย
ไปเดินไปนู้นไปนู้นเออไป
อ่ะยกไปเลย
ไปไป
เดี๋ยวไปนู้นนะป้านะ
แม่เย็ด
ไหน
อ่าทำงานมั่งทำงานมั่ง
มึงอะชีวิตจริงแล้วกูจะบอกทั้งบ้านกูหมดเลย พี่น้ำพี่ศักดิ์เนนเนี่ย
ไปอีกเจ๊เดินอีกเดินอีกเดินอีก
เขาถือปืนเลยนะ
อีกอีก
เดินไปอีกเจ๊เดินไปอีก
พระจัดการแน่เลย
อะไรนี่นี่มานี่มานี่เดินมาให้
อย่างนี้อย่างนี้
ให้ให้ไผ่
มานี่มานี่ป้า
ป้าป้าป้า
ไม่ยื่นไม่ยื่นให้ไผ่
มาทางนี้ ป้าทางนี้ มานี่มานี่
ช้างเย็ด
เดินอีกเจ๊เดินมันให้ไม่ใช่ไม่ใช่มาอีก
ป้ามาทางนี้ทางนี้
มึงใช้อะไรกูตั้งหน่อย
มาอีกมาอีกมาอีก
มึงเอ๊ะจะโดนพระให้คนแอบยิงพวกมึง
เจ๊ยังไม่ถึงนะถ้าเห็นอะไรต้องโกยนะ
ให้กูเดินไปไหนเนี่ย
เนี่ยมาทางนี้
เนี่ย ไปที่นู้น
มึงใช้กูนะ
อย่าอย่าทิ้งกลางทางนะจะทิ้งกลางทางเมื่อไหร่ป้า
อย่า
เดี๋ยวเหอะ
อย่าอย่าวาง
แม่เย็ด
วาง
ทำกูอย่างนี้กูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
เร็วๆเลย
มีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
หยิบ หยิบ
โอ้ย
เดี๋ยวเจ๊
หยิบ
อันเดียวพอ
นี่ตีกูอย่างนี้เลย
หยิบเลย
มึงเนาะมึงชีวิต
อย่าเกี่ยวการเอาเอาหินมาป้างคนได้ไงไม่ได้เฮ้ย
มึงอะจะบอกให้มาส่งเทศในวัด
เร็วๆเลย
อ๋อเจ๊ทางนี้ใส่แล้วเอาไหมเอากระทุงมุดมาทางมุด
นั่น
โอ้ลืมร้องเนี่ยใส่แล้วเห็นไหมเนี่ยเอากลับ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 
เอาใส่แล้วเอาไปไปไปนู้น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 อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ
มา หน้าแม่งเลยนะอี
อย่านะ
มึงเจ้าหนาทำไม
กลับเจ๊เอากลับ
อย่านะอย่าเหวี่ยงนะบอกให้นะอย่าเหวี่ยงโดนแน่
มาโนด โอ้โห มาผลักเราอย่างนี้นะ
เอากลับเอากลับเอากลับโอ้ย
ถ้าเหวี่ยงโดนแน่
ชีวิตอย่างนี้นะกูจะบอกกับตำรวจหมดเลยมาบ้านกันเยอะเลย
อย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยง เอาเอาเอาต้นไหนต้นไหน
ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายเดินมาอีกเจ๊
ต้นไหนเอาไปไปตรงนู้นไปนู้น
มันอย่าใช้กูมากนะ
เออไปนู้นไปนู้นตรงนู้น
เอาเลย
ยังไม่ถึงป้า
นี่นะ
เอาเร็ว
อีก
ชีวิตจริงนะกูจะบอกกับตำรวจ
จะไม่ถึง
โยโย่ให้เอาเอาไปฟังซะ
เลยนะ
เอาไม่ได้
เอาไปฟังซะเลย
มะพร้าวยังไม่ได้ใส่เลย
เอาไปฟังซะ
ต้นมะพร้าว
อย่า
ใส่ต้นมะพร้าวก่อน
อย่าอย่า
มาใช้อะไรกูเนี่ย
โคตรทางนี้เขาใส่กันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหให้กูหิ้วไปตรงนู้นหิ้วตรงนี้กูไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้เลยนะ
ต้นมะพร้าวยังไม่ได้ปุ๋ยเลย
ไปเลยต้นมะพร้าวมาเอาใหม่เอาใหม่
เราจะไปกินมะพร้าวกัน
แล้วมึงจะไม่ทำกันล่ะ
มานี่นี่ชัวร์เร็วๆเร็วยกเร็วนี่เลย
อันนี้ของป้าก่อ้นไงอันนี้
โอ ย
เร็วป้าก่อนเดี๋ยวทีละคนเร็วๆสิ
ของป้าก่อนนะแกออกกำลังกายนะให้แกออกกำลังกาย
ยกอันนี้ก่อน เร็วๆเลยยกนี่ไปใส่ต้นมะพร้าวใช่ไหมต้นมะพร้าวไง
อ่าต้นมะพร้าวยังไม่ได้ปุ๋ยเลย
สวดแล้วนะให้ตำรวจมาแอบยิงพวกมึงเยอะ
ไปเร็วๆป้าเร็ว
มาใช้อะไรกูเนี่ย
มาเร็วๆอันนี้ยกอันนี้เลย
คนละอันคนละอันเจ๊ของเจ๊ก่อน
กูจะบอกบ้านกูหมดเลยนะตำรวจเยอะเลย
ยกอันนี้เลยเร็วๆเร็วๆยกไปทางต้นมะพร้าว
แล้วมึงทำไมไม่ยกล่ะ
ยกเลย
ของเจ๊ก่อนไง
โอ้โห
ของป้าก่อนยกก่อนเร็วๆ
มึงใช้อะไรอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูเอาเรื่องแน่เลย
อ่าอ่าเอานี้นี้เจ๊เอานี้อ่าอ่า
อ่าไปนู้นต่อ
เดินมา
จะคุยให้ตำรวจฟังหมดเลย
เออไปนู้นต่อ
เราใส่ต้นมะพร้าวนี่แหละเจ๊ เดินมาเจ๊เดินมา
โอ้ย จริงเนาะ
นี่ใส่น้อยแล้วนะ